โฟกัสไปที่ว่าเราจะต้องหาผู้รับเหมาที่เป็นบริษัทเท่านั้น มีสำนักงานมีออฟฟิศตามง่าย ชื่อบุรัสกรสัตยาวิรุทธ์นะคะ ชื่อเล่นก็แมวค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ตอนแรกที่คิดจะสร้างบ้านนะคะ ซื้อที่แล้วก็ถมที่ไว้ ทีนี้บ้านที่ซอยถัดจากบ้านเราไปเขากำลังสร้างอยู่ ก็มีรูปแปลนบ้าน3มิติ แล้วก็มีชื่อบริษัทผู้รับเหมา KP House ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะว่าเขาสร้างเป็นยังไง แต่ก็เข้าไป search ดูใน Facebook ว่ามีไหม KP House ก็เห็นบ้านที่เขาสร้างก็มีแปลนบ้านสวยๆทั้งนั้นเลย ไปดูรูปบ้านก็โอเคสวย ราคาโอเคไม่แพงเกินไป พอบ้านที่อยู่ใกล้เราเขากำลังสร้างประมาณสัก 60-70% เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยขอเข้าไปดู ขอไปดูเนื้องานเขาดูงานเขาว่าเป็นยังไง โอเคอะค่ะ เขาก็ทำดี แล้วก็พอใจ ก็เลยติดต่อไป ทาง Facebook Inbox หาบริษัทติดต่อทางน้องปอย ทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่องจะทำแปลนบ้านแบบไหน เราต้องการบ้าน2ชั้น มี4ห้องนอน มีห้องนอนข้างล่าง1ห้อง ข้างบน3ห้อง ห้องน้ำ3ห้องน้ำ เอาให้มันดูทันสมัย น้องเขาก็เขียนแปลนมาให้ อันไหนไม่พอใจก็ปรับแก้จนมันลงตัวนะคะ ก็ได้รูปแปลนบ้าน3มิติออกมาเราก็ว่าเราว่าสวยแล้วพอใจ ด้วยความที่เราก็ไม่มีความรู้ในการสร้างบ้านอะไรเลยนะคะ เราถามอะไรน้องเขาก็ตอบช่างที่มาทำงานก็ดีค่ะ น่ารักนิสัยดีทุกคน ถึงตอนจะไปเลือกกระเบื้องเลือกวัสดุอะไร น้องที่บริษัทพาไปทุกครั้งไปเลือกด้วยกัน ไปช่วยตัดสินใจปรึกษากันแบบนี้สวยไหม ในห้องน้ำเอาสีแบบนี้มันจะเป็นยังไงเฮ้ยเราก็ปรึกษากันตลอด ประทับใจค่ะ เพราะว่าดูแลดีมากเลย จุดไหนที่ว่า เราไม่ชอบสีมันนะ อย่างสีประตูหรือว่าสีราวบันไดอย่างเงี้ยเขาทำไปแล้วน้องก็ยังแก้ให้ <laughs> ก็ดีค่ะ ประทับใจมากจุดนี้ ใครที่กำลังจะคิดสร้างบ้านตอนนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ KP House เยี่ยมมากค่ะ สร้างบ้านออกมาได้สวยถูกใจแน่นอนค่ะ